คราวนี้เราไปดูสถานการณ์ของแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบหนีเข้าบ้านเราอย่างผิดกฎหมายนะคะวันนี้ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่าได้สนธิกำลังร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจับกุมปรากฏว่าดำเนินการไป7วันจับผู้ที่หลบหนีเข้าเมืองได้มากกว่า500คนโดยพวกนี้เขาต้องจ่ายค่านายหน้าสูงถึงหัวละ 30,000 บาทค่ะ การดำเนินการของหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองพลทหารราบที่9จังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการจับกุมขบวนการลักลอบนำเข้าแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาจุดแรกไปจับกุมแรงงานชาวเมียนมาได้10คนนะคะเป็นชาย7คนหญิง3คนที่บริเวณบ้านหนองปลาดุกตำบลศรีมงคลอำเภอไทรโยคทั้งหมดสารภาพค่ะว่าเสียค่านายหน้ามาคนละ 18,000 บาท ส่วนจุดที่2จับกุมแรงงานชาวเมียนมา54รายเป็นชาย32คนหญิง22คนที่บริเวณบ้านหม่องสะเทอตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีทั้งหมดสารภาพว่าเสียค่านายหน้ามาคนละ 23,000 บาทถึง 30,000 บาท ส่วนจุดที่3นะคะจับกุมแรงงานชาวเมียนมา38รายเป็นชาย21คนหญิง16คนที่บริเวณชายป่าไร่อ้อยบ้านใหม่ห้วยน้ำขาวตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองทั้งหมดรับสารภาพนะคะว่าจ่ายค่านายหน้ามาหัวละ 20,000 ถึง 25,000 บาท ส่วนจุดที่4จับกุมแรงงานชาวเมียนมา18รายเป็นชาย11คนหญิง7คนค่ะบริเวณบ้านประตูด่านตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองทั้งหมดก็สารภาพค่ะว่าจ่ายค่านายหน้ามาคนละ 15,000 บาทถึง 20,000 บาท ทางด้านพันเอกเฉลิมชัยขัดใจผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดย่าระบุนะคะว่าปลายทางของแรงงานต่างด้าวทั้งหมดส่วนใหญ่ต้องการไปทำงานในพื้นที่ชั้นในแล้วก็ในพื้นที่ภาคใต้ค่ะในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมาทหารได้สนธิกำลังทั้งปกครองและตำรวจปูพรมตรวจสอบในพื้นที่ใกล้กับชายแดนไทยเมียนมาที่อำเภอเมืองอำเภอไทรโยคอำเภอทองผาภูมิและอำเภอสังขละบุรีสามารถจับกุมแรงงานเมียนมาได้มากกว่า500คนแล้วนะคะทางผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ายังเชื่อว่ายังคงมีแรงงานต่างด้าวอีกจำนวนไม่น้อยค่ะที่หลบซ่อนอยู่ในป่าตามแนวชายแดนเพื่อที่จะรอนายหน้าเดินทางมารับจะได้ลักลอบเข้ามาทำงานในบ้านเราเนี่ยนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งขยายผลเพื่อติดตามตัวนายหน้าที่อยู่เบื้องหลังขบวนการค้าแรงงานข้ามชาติค่ะ